นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้แทนนำเงินช่วยเหลือไปมอบให้กับครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานวัฒจักรพรหมนุ้ยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสณวัดควนยาวตำบลเครงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนางวันดีพรหมนุ้ยมารดาของผู้เสียชีวิตเป็นผู้รับมอบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตในการนี้ยังมอบหมายผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นผู้แทนมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์เครือคำรองสารวัตรสอบสวนสภ.จะแนะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันณวัดบุญเรืองบ้านโนนเห็ดไคลจังหวัดชัยภูมิโดยมีบิดามารดาและญาติของผู้เสียชีวิตเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีฝากแสดงความเสียใจมายังครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองครอบครัวพร้อมให้จังหวัดดูแลพิธีบำเพ็ญกุศลอย่างสมเกียรติขณะเดียวกันได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนด้วยพร้อมฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอาสาสมัครทุกนายในพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังด้วย